สุดท้ายแล้วโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนที่ดำเนินนโยบายโควิดเป็นศูนย์อย่างมีพลวัตเนี่ย จะมีพลวัตจริงไหมหรือสุดท้ายมาตรการจะยังเข้มข้นอยู่ ย้อนกลับไปดูภาพก็ได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นครเซี่ยงไฮ้ที่ห้างอีเกียดูเหมือนว่ามาตรการโควิดเป็นศูนย์ล็อกดาวน์เข้มข้นจะยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพจากห้างอีเกียที่นครเซี่ยงไฮ้ก็จะเห็นได้เลยว่ามีคนจำนวนมากที่เข้าไปจับจ่ายใช้ใช้สอยที่ห้างอีเกียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วพยายามออกมาจากห้างอย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ ผู้คนกรูกันออกมาจากห้างเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุเดียวเลยครับ คือพวกเขาไม่อยากล็อกดาวน์ พวกเขาไม่อยากล็อกดาวน์ครับ ทำไมไม่อยากล็อกดาวน์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าพวกเขามีประสบการณ์ในการถูกล็อกดาวน์มาแล้ว นี่เป็นภาพที่คนก็รอที่จะพยายามออกจากห้างอีเกียนะครับ เพราะว่าไม่อยากล็อกดาวน์ในห้างอีเกีย ประสบการณ์การถูกล็อกดาวน์เนี่ยรุนแรงถึงขั้นที่ว่าในประเทศจีน นี่ก็เป็นอีกภาพที่น่าสนใจนะครับ เป็นภาพที่ผู้คนกรูออกมาเลยครับ จากประตูของห้างอีเกีย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามที่จะปิดประตูเพื่อไม่ให้ลูกค้าออกนะครับ เพื่อดำเนินมาตรการล็อกดาวน์ในห้างอีเกีย ก็ใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ สี่ห้า คนอย่างที่เห็นในภาพนี่เลยครับ แต่ดูเหมือนว่ากำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่สามารถต้านทาน กำลังของลูกค้าที่ต้องการจะเดินทางออกจากห้างอีเกียนะครับ และภาพก็เป็นที่เห็นนี่แหละครับ สุดท้ายก็ต้านทานไม่ได้ครับ ลูกค้าที่เป็นคนจีนดันตัวเองออกมาสุดท้ายก็ปิดประตูนี้ออกไปนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในนครเซี่ยงไฮ้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สาเหตุของการล็อกดาวน์ห้างอีเกียในครั้งนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ สาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องล็อกดาวน์ห้างอีเกียที่นครเซี่ยงไฮ้เป็นเพราะว่าทางการจีนพบผู้ติดเชื้อเป็นเด็กผู้ชายอายุหกขวบหนึ่งคนติดโควิด สิบเก้า หลังเดินทางกลับมาจากทิเบตครับ เด็กผู้ชายคนนี้มีประวัติเดินทางมาที่ห้างอีเกียนะครับทำให้ทางการจีนที่บังคับใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์อย่างมีพลวัตเนี่ยต้องการล็อกดาวน์ผู้คนที่มาใช้บริการห้างอีเกียครับโดยระบุว่าคนในห้างคือผู้มีประวัติสัมผัสใกล้ชิด ทางการจีนออกมาตรการเลยนะครับว่าใครที่ไปห้างอีเกียในช่วงนั้นจะต้องกักตัวเป็นเวลาสองวันและดูอาการสุขภาพตัวเองอีกห้าวันตามมาตรฐานของทางการจีนโดยที่ไม่ได้กำหนดเวลาด้วยซ้ำนะครับว่าคนที่เข้าไปในอีเกียช่วงเวลาไหนคือกลุ่มเสี่ยงที่แท้จริง เมื่อมาตรการที่ออกมามีแนวโน้มนะครับว่าคนที่ไปอีเกียอาจเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดประกอบกับก่อนหน้านี้ทางการจีนเคยบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นถึงขั้นที่เคยมีคนถูกล็อกดาวน์ในร้านชาบู เคยมีคนถูกล็อกดาวน์ในสำนักงาน เคยมีคนถูกล็อกดาวน์ในโรงยิมมาแล้วก็เลยทำให้เกิดภาพนี้แหละครับคือผู้คนไม่อยากถูกล็อกดาวน์ภายในห้างอีเกียนะครับพยายามผลักดันตัวเองออกมาจากอีเกียให้ได้ อย่างไรก็ตามมีรายงานนะครับว่าคนที่ออกมาไม่ทันเนี่ยก็ต้องติดอยู่ในอีเกียนานถึงหลังเที่ยงคืนเลยครับ กว่าที่เจ้าหน้าที่จะทยอยนำตัวของผู้ที่ติดอยู่ในห้างอีเกียเนี่ยไปกักตัวต่อที่โรงแรม ซึ่งมาตรการก็จะเป็นการกักตัว สอง วัน แล้วก็ดูสุขภาพตัวเอง ห้า วันนะครับ ส่วนห้างอีเกียก็ต้องปิดให้บริการ สอง วันนะครับ ก็คือปิดตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วก็เมื่อวานนี้ โดยทางการจีนได้มีการไล่สืบผู้มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับเด็กชายอายุ หก ขวบที่ติดโควิดจากทิเบต ก็พบนะครับว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิดเกือบ สี่ร้อย คน และนำไปสู่คำสั่งให้คนราว แปดหมื่น คนต้องไปตรวจโควิดทันทีจาก ผู้ติดเชื้อเป็นเด็ก หก ขวบคนนี้นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่านี่คือมาตรการโควิดเป็นศูนย์ที่ดูเหมือนจะยังเข้มข้นอยู่นะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่านครเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ที่ดำเนินนโยบายล็อกดาวน์อย่างเข้มข้น เพราะก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ เซี่ยงไฮ้มีการล็อกดาวน์นานถึง สอง เดือนเมื่อเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ การล็อกดาวน์อย่างยาวนานนำไปสู่ความเสียหายทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับ โดยเฉพาะความเสียหายทางสังคมยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ภาวะขาดแคลนอาหาร ภาวะอาหารไม่เพียงพอ ผู้ป่วยไม่สามารถไปหาหมอเพื่อรักษาได้อย่างต่อเนื่อง ผลจากมาตรการล็อกดาวน์ที่ทางการจีนไม่ผ่อนปรนให้ประชาชนออกจากบ้านหรือห้องพัก ส่วนความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างที่เราคุยกับดอกเตอร์ไพจิตรไปนะครับ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจีนเพิ่งเปิดเผยอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ ปรากฏว่าเศรษฐกิจจีนเติบโตแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ห่างไกลจากไตรมาสแรกที่โตอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยังไม่เข้าเป้าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับว่าไตรมาสที่ผ่านมาจีนน่าจะพอโตได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนเติบโตแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองเท่านั้น หลายคนบอกว่าเนี่ยแหละครับ สัญญาณนี้ชัดเจนว่านี่คือเผาจริงครับ โดยชี้ว่านี่เป็นอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่ำที่สุดแล้วในรอบ สอง ปี พูดง่ายๆก็คือนับตั้งแต่มีโควิดเป็นต้นมาจีนเคยเผชิญกับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แย่ที่สุดในช่วงไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบ นะครับ คือเคยแย่เมื่อช่วงไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบ ช่วงที่โควิดมาใหม่ๆ ตอนนั้นเศรษฐกิจจีนหดตัว หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่หลังจากนั้นจีนก็พยายามประคับประคองการเติบโตเศรษฐกิจเรื่อยมานะครับ จนกระทั่งไตรมาสที่ผ่านมาไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จีนโตแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังไม่รวมวิกฤต เอเวอร์แกรนด์ วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ วิกฤต เอ่อ เรื่องของธนาคารท้องถิ่นที่มีธนาคารในหลายมณฑลเบี้ยวเงินฝากชาวบ้านนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้มีรายงานนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วระบุแบบนี้นะครับ ว่าบรรดาผู้นำจีนเริ่มออกมาเบรกแล้วละครับว่าเป้าหมายการเติบโตเศรษฐกิจจีนที่เดิมทีเนี่ยตั้งเป้าว่าปีนี้เศรษฐกิจจีนจะต้องโตอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะไปไม่ถึงครับ ผู้นำจีนบอกว่าไอ้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเป้าหมายจริงที่จะต้องทำให้ได้นะ เอาเป็นแค่แนวทางก็พอ สอดคล้องกับนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs ที่ระบุนะครับว่าได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของ จี ดี พี จีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงสู่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าตัวเลขเป้าหมายที่รัฐบาลจีนกำหนดไว้เช่นกัน ย้อนกลับไปในการสัมภาษณ์ดอกเตอร์ไพจิตรนะครับ ในฐานะที่เป็นรองประธานหอการค้าไทยในจีน คนที่เข้าไปทำธุรกิจในจีนนะครับ พูดง่ายๆ ดอกเตอร์ไพจิตรมองว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเป้าหมาย จี ดี พี ของจีนในปีนี้ ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ดอกเตอร์ไพจิตรมองว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะถึง แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปจากการคาดการณ์เดิมเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของจีนเนี่ย มันเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ใหญ่มาก หรือกรณีของนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs เนี่ยบอกว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงเหมือนกัน แต่ว่าตัวเลขการเติบโตเศรษฐกิจจีนอาจจะลงไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นต้องจับตานะครับว่าปีนี้เศรษฐกิจจีนจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่เรารายงานไปแล้วครับว่าผู้นำจีนเปิดช่องแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นต้องถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามการคาดการไว้ตั้งแต่แรกก็ได้ โดยความเคลื่อนไหวเพื่อจัดการกับเศรษฐกิจจีนล่าสุดนะครับ คือธนาคารประชาชนแห่งจีน หรือธนาคารกลางจีนประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นจาก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะเดียวกันยังปรับลดอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม หนึ่ง ปีจาก สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาสภาพคล่องในระบบธนาคาร นับเป็นการปลดปรับลดครั้งแรกจากเดือนมกราคมนะครับ การปรับอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นสร้างความประหลาดใจให้กับบรรดานักลงทุนไม่น้อยครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจีนตั้งแต่ภาวะล็อกดาวน์ไปจนถึงวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ รุนแรงจริงๆ เผาจริงจริงๆ ก่อนหน้านี้ Henley and Partner บริษัทที่ปรึกษาเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานการลงทุนประเมินเลยนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ หรือแม้แต่เรื่องสังคมผลจากการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นตามมาตรการโควิดเป็นศูนย์เนี่ยส่งผลให้มีเศรษฐีจีนกว่าหมื่นคนอยากจะย้ายถิ่นฐานครับ จำนวนนี้ถือได้ว่าทำให้จีนอยู่ในอันดับที่สองรองจากรัสเซียที่มีเศรษฐีอยากย้ายออกจากประเทศถึงราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเลยนะครับ โดยหากเศรษฐีจีนเหล่านี้สามารถย้ายออกจากจีนได้จริง จะเป็นการดึงเงินกว่า สี่แสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐออกจากเศรษฐกิจจีนครับ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ การที่เศรษฐีจีนอยากออกจากประเทศ รัฐบาลจีนจะยอมหรือไม่ รัฐบาลจีนก็คงจะมีมาตรการตั้งแต่มาตรการช่วยเหลือเยียวยา มาตรการเอื้อให้เศรษฐีจีนเหล่านี้อยู่ในประเทศต่อไป หรือแม้กระทั่งมาตรการเชิงบังคับที่อาจจะ ให้เศรษฐีจีนจะต้องอยู่ในเศรษฐกิจจีนต่อไป อย่าไปที่เศรษฐกิจของประเทศอื่นนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแล้วก็เราอยากเอาเรื่องของประเทศจีนมาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับว่าเศรษฐกิจไทย ท้ายที่สุดในเครื่องช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เรามองภาพที่เป็นบวกมากขึ้นจากเรื่องของการท่องเที่ยว เรามองภาพจำนวนนักท่องเที่ยวที่อาจจะพุ่งเป้าทะลุเป้าจากเดิมที่เคยตั้งเอาไว้ แต่แน่นอนนะครับว่านักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่มาจากจีนนะครับ ถ้าจีนยังไม่ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวจีนออกมาเที่ยวประเทศไทยมากเท่าที่ควร แต่ถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่ง รัฐบาลจีนผ่อนคลายมาตรการเปิดประเทศพูดง่ายๆ แต่ถ้าความมั่นคงความมั่งคั่งของคนจีนในประเทศจีน ยังมีไม่มากพอจากภาวะเศรษฐกิจในประเทศ มันก็อาจจะเป็นผลตามมาว่าสุดท้ายแม้เปิดประเทศแล้ว คนจีนก็อาจจะยังไม่มาประเทศไทยก็ได้ แต่มุมมองนี้ดูเหมือนจะเป็นการมองแย้งกับดอกเตอร์ไพจิตรนะครับ ที่มองว่าการท่องเที่ยวของคนจีนที่มาประเทศไทยจะเปลี่ยนไป การท่องเที่ยวของคนจีน ในกลุ่มประเทศในกลุ่มของคน ที่อาจจะมีรายได้สูง อาจจะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย หรือประเทศในแถบใกล้บ้านมากขึ้น เพราะว่าพวกเขารู้สึกแล้วว่าสถานการณ์ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวของเขาไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นต้องดูแหละครับว่าทิศทางของเศรษฐกิจจีนจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะทิศทางของเศรษฐกิจจีนจะส่งผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจไทยไม่มากก็น้อยครับ workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้